เป็นเกย์ สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับผมนะครับ Optimus Prime เย้ ดีใจหน่อยเร็ว ก็คนดีคนเดิมนั่นแหละ โอเค วันนี้ผมจะมาแจกของฟรีกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะแจกของฟรี มากัน เดี๋ยวเราผมเดี๋ยวผมแจกของฟรีกันทุกคน มา เอาละทุกคน นี่ตัวผมใช่ไหม นี่เดี๋ยว เห็นไหมนี่ตัวผมใช่ไหมเดี๋ยวผมขอปรับแสงแบบ ให้มันสว่างสว่าง มันก็สว่างเลยนะ เดี๋ยวผมขอจดชื่อของผมไว้แป๊บหนึ่งนะ ผมจดแป๊บเดียว เร็วแน่นอน คือวันนี้ผมจะมาแจกของ นั่นก็คือพวก เออเขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ ดูแล้ว นั่นก็คือพวก ไว้แบตหมดเนาะ ก็คือพวกอะไรวะ คลาสสิก t-shirt เนาะ เออ ให้ทุกคนเนี่ยกดคำว่าเพิ่มเพื่อน จากนั้นก็ค้นหาชื่อของผม เดี๋ยวผมเปลี่ยนแป๊บหนึ่ง เออเซต ล่าง โอเค ทีนี้ก็ค้นหาไป จากนั้นคุณก็จะเจอตัวผม นี่เลย นี่ตัวนี้เลย นี่คนนี้เลย คนนี้เลยนะ นี่นี่นี่ นี่เลย นี่เลย ผมสีน้ำเงิน มีปีกด้านหลัง ใส่เสื้อสี เออกางเกงสีดำ ใส่เสื้อสีดำ ผิวสีเนื้อ อะไรให้ทุกคนเนี่ย ก็เลื่อนลงมาแล้วก็ดูโปรไฟล์เต็มๆ หลังจากนั้นเนี่ย พอคุณดูโปรไฟล์ของผมเสร็จปุ๊บใช่ไหม เนี่ย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะทุกคน รอแป๊บหนึ่ง สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาละ โอเค พอได้มาแล้วใช่ไหม ทีนี้เราก็กดตรงสามจุดตรงนี้ แล้วก็เรียกคำว่าคลังไอเทมตรงนี้ ทีนี้เราก็รอแป๊บหนึ่ง ให้ทุกคนกดคำว่านี่ตรงบริเวณตรงด้านบน คำว่าหมวดหมู่ ศีรษะแบบคลาสสิก ให้ทุกคนกดไป หลังจากนั้นคุณทุกคนก็เลื่อนลงไปด้านล่าง จนกว่าจะเจอคำว่าเสื้อผ้า เออ อันนี้ผมเลื่อนมาเกินเดี๋ยวผมเอาใหม่นะ อันนี้ผมเลื่อนมาเกินเอาใหม่เอาใหม่ ทุกคนจะต้องหาเสื้อผ้าแบบเสื้อยืดอะ เลื่อนลงไปด้านล่าง จนกว่าคุณน่ะจะเจอเสื้อผ้าที่มันเป็นเสื้อผ้ายืด แบบคลาสสิก ไหนอันนี้ ให้คุณอ่าผมรู้แล้ว ให้คุณเนี่ยกดไปที่คำว่าเสื้อผ้าแบบคลาสสิก เห็นไหมทีเนี้ย นี่คุณก็จะเจอแล้วนี่ เสื้อผ้าแบบคลาสสิก ทีนี้คุณก็จะสามารถเลือกได้หลายอันเลย อันนี้ผมทำเองเลยนะ มี Fire Blue T-shirt อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งแต่แค่ผมลืมใส่ นี่มี Nike Fire ด้วย มี Scary มี Cool มี Black Nike ด้วย แล้วก็มี Blue Nike หนึ่งพัน แล้วก็มี Super Star Superstar Adidas ที่ผมกำลังใส่อยู่ ทุกคนสามารถมารับฟรีได้เลย ที่ผมตอนนี้เดี๋ยวนี้เลย เอาละทุกคน บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ